ตอนนี้ก็จะไปซักเสื้อผ้า เอ้ย ไปตากผ้านะคะ
ไปซักเสื้อผ้าต่อวะ
แมน
ไปซักเสื้อผ้าต่อวะ
ไปตาก
กดทับหน่อย
หนักจังเลย
หนักได้ ถ้ามันหลายแล้วเนาะ แล้วก็ตากเสื้อผ้าก่อนนะครับ วันนี้ก็ซักเสื้อผ้า ถุงเท้านะ ถุงเท้านะเดี๋ยว ซื้อไม่เท่า
เวลาตากจะกลับด้านทุกครั้ง กลับด้านทุกครั้งเวลาตาก
ด้านมา มีกลับด้านกระแหงอยู่
มันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวว่าแห้งหรือไม่แห้ง
เกี่ยวอะไรเลยครับ
มันเกี่ยวว่าสีมันจะตกได้
เฮ้ยไม่ได้ซื้ออันหนีบมาเนาะ เราไม่ได้ซื้ออันหนีบมา แล้วเราตากนั่นน่ะ เราต้องตากกับพื้นนะ ก็จะต้องตากกับพื้นเลย
ตากไม่ได้กับพื้น
มันจะไม่ได้ปิวเลย
แขวนไม่ได้
เปลี่ยนไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีอันหนีบ
โอ๊ย
มันไม่มีอันหนีบมันเลยแขวนไม่ได้นะ
ได้จึง
เดี๋ยวเราไป ซื้อเอาอันหนีบนะ
ซื้ออะไรไปหาเห็ดเพาะไม่ต้องไปไหนนะ ไปหาแล้วก็กลับเลยไม่ต้องไปไหน
เราต้องไป
ที่พ่อแวะนะ
เราไปเที่ยว
ไม่
วันเสาร์อาทิตย์เลย
ไม่
ไม่เกี่ยว ไปหาเห็ดเพาะ ไม่ได้นะ ซื้อเอา เอา เอาไปเอาป่าน้ำเนาะ เอาก็ไปหามันมีอะไรกัน จัดการกัน เราก็จัดการแหละเนาะ เราต้องทำให้ดีที่สุด
มันหมดฤดู
โอ้ ปวดขา
เห็ดเพาะอ่ะมันจะมีคนขายเหรอ มันหมดฤดูยัง ไม่หมายถึงเห็ดเพาะอ่ะมันหมดฤดูยัง ไม่
ก็กำลังออกเหมือนกัน ยังไม่หมดดูหรอก
สะดุด เดินจะสะดุดล้มหมดแต่มองเธอไม่มองทาง
ดูดู มันจะเป็นสารวิน เป็นสารวิน ตาลาย เรามี3 คนนะซักเสื้อผ้านะน้องตอง เหมือนกับมี10 คนนะซักเสื้อผ้านะ น้องตองรู้ไหมว่าอะไร
ไม่รู้
เพราะเรามีตัวช่วยไง คือ เครื่องซักผ้าไง ถ้าเราซักด้วยมือเรา
ทำไมพ่อไม่เอาเครื่องซักผ้าไปลงเมื่อเช้า
มันยังไม่ได้ติดตั้งเพราะว่ายังไม่มี
ไม่มี
น้ำ มันต้องใช้น้ำแรงน้ำดัน มันต้องใช้น้ำดัน
ไม่
อยากจะลืม
จะเป็นดำเดือน
พ่อวางไว้ เดี๋ยวผมเจอตกหมด
หมดแล้ว
เฮ้ย ยัง เดี๋ยวพ่อต้องใส่ในแขนแขวนเสื้อตัวนี้นะ เพราะว่าตัวมันปลิวมันเบา
เหลืออะไร
เดี๋ยวตอนเช้าก็มาซัก
หมดจริงๆแล้วด้วย
จับหมุนตรงเดี๋ยวกลัวมันตก
อันนี้ของใครอ่ะ
ตรงนี้ตอง เสื้อตัวนี้ก็สวย ไม่ทิ้งหรอก มันขาดหรอ
มันใส่ไม่ได้เลย
มันเล็กหรอ จริงหรือเปล่า ไป แล้วก็เตรียมตัวไปหาเห็ดกัน ซักเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็ไปหาเห็ด กล้ายาวแล้วนะครับโอ้โห ดูนะครับดู ครับนี่ก็แต่ก่อนก็ลุงหว่างก็ตกกล้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตกกล้าของลุงหว่างนะครับ นี่ก็ที่ตกกล้าของลุงหว่างตรงนี้ แต่ว่านี้ น้องวาตกนะครับ น้องวาตกกล้าน้องวาจะดำเอา นะครับก็เริ่มยาวแล้วนะครับ อีก15 วันก็จะได้ดำแล้วนะถ้าฝนตกมานะครับ เดี๋ยวลุงหว่างไปรดน้ำต้นไม้ก่อนนะครับ เพราะว่าฝนไม่ตกมา2 วันแล้ว ฟ้าแจ้งจังปางอยู่นะครับฝน ก็ไม่แจ้งเท่าไหร่นะมืดฝนอยู่เหมือนกัน นะเพราะว่าหน้าฝนแล้ว กล้าก็เริ่มเขียวขจีแล้วนะนี่ ครับในกล้านะครับกล้า กล้า ไปเลยครับไปรดน้ำต้นไม้กัน มีเฟซแล้ว
คือหาเฮ
นะครับเดี๋ยวไปรดน้ำ
เดี๋ยว
ต้นไม้
แต่ก็ลืมละ แม่บักดีมัน
ก่อนนะ
ได้อยู่แล้วมันฮะแต่ก็ไม่จื้อ
เดี๋ยวเราไปรดก่อนนะครับ
ถามแม่บักดีเด้อ โทรถามพวกแม่บักดี เออเฟซโอ้มันจักอยู่หรอก พระมามันเลย พระตัวลีบ่ ถามเบอร์กันก็ไม่จื้อเลย ถาม ต้อง ก็โทรหาแม่ดีละ อยู่ไหน เออ
สีพอดีกัน มาเลยหยอกกันนะ FC เอ้ยคุณ <laughs> ไปกินน้ำละ เออหิวน้ำแล้ว เอาหยอกกันแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย เดี๋ยวก็กัดกันแล้วนะ เดี๋ยวไปรดน้ำ ต้นไม้ก่อนนะครับ ไปหยอกกันแล้วเอ้ย ไปทางนี้ เดี๋ยวเรา รดต้นมังคุดก่อนนะครับ โอ้ยเนาะ <laughs> ลมจ้อยๆแล้วนะครับเดี๋ยวเรารด ต้นไม้ก่อนนะครับ
เป้เพลอน่ะวะ
โอ้เบมะนาวเบมะกรูดเบมังคุด
อ๋อ
มาปลูกไว้แถวนี้แหละมัน คือน้ำมันแถวนี้แล้วย่ำแรงมันก็
งามแท้ งามต้นยางแท้
<laughs> ไม่งามแล้วยามมันตายเนาะ เออมันแดดมากวัด
โอ้ยามมันใหญ่แล้วมันยามมันเป็นมาก
<laughs> เออมันก็มีต้นยางมันไม่ได้หลายก็ดอก
อืม ยางต้นโพด
เออ